มีสิ <coughs> เห็นแผนที่เหนือหัวพวกนายไหม <coughs> อืม ในแผนที่มีอะไรเหรอห้อง ตระกูลของพวก <laughs> พวกเราเป็นผู้รักษาสมบัติอาณาจักรที่พิธี หน้าที่สืบต่อรุ่นต่อรุ่น และฉันก็ได้รับ <coughs> หน้าที่สืบทอดพ่อตอนที่พ่อถูกมอนสเตอร์สังหาร
อืม แล้วยังไง
สมบัติที่พวกเราเก็บไว้ มีจำนวนมาก มากพอที่จะซ่อมแซมทุกอย่างในอาณาจักรนี้ และอาจจะมากพอขนาดอาณาเขตของอาณาจักรด้วย <coughs>
มาขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เก็บอาการหน่อย ใช่ มากมายมหาศาล และทางไปยังขุมสมบัติอยู่ในแผนที่นั้น แต่ว่าจะ <laughs> จะ มีผู้ที่ได้รับตำแหน่งในการเก็บรักษาขุมทรัพย์ของอาณาจักรเท่านั้นที่จะอ่านออก
งั้นก็รีบอ่านซะสิ พวกเราจะได้ไปเอาสมบัติมา
ไม่ค่อยโลภเลยนะแกเนี่ย ทีแรกฉันเองจะต้อง <laughs> จะมอบสมบัติให้กับเจ้าหญิงอยู่แล้ว <laughs> แต่อย่างที่พวกท่านเห็น <laughs> แค่ลุกจากเตียง <laughs> ยังทำไม่ได้เลย
เออเออ งั้นเดี๋ยวพวกฉันไปหานักปรุงยาเองก็แล้วกัน ชิชะ
เพื่ออิสรภาพของเรา ณ รอบนอกของหมู่บ้านบอกเล่าเก้าสิบกันเถิด
ฮ่า ในในที่สุดก็ออกจากเขตหมู่บ้านได้ทุกที ได้คืนร่างเดิมสักที ฮ่า
นั่นสิ อึดอัดแทบแย่ ให้พวกเราได้สมบัติมาไวๆจังนะ ถ้าได้มา พวกเราก็จะได้เอาไปให้เจ้าหญิง พอเจ้าหญิงใช้สมบัตินั้นซ่อมแซมทุกอย่างในอาณาจักรเรียบร้อย ฉันก็จะได้ไปสร้างเกม เอ้ย ฉันก็จะมีอิสรภาพสักที ดีไม่ดีเจ้าหญิงอาจจะแบ่งเงินให้ด้วย อีกไม่นานแล้วน่า
พูดถึงเรื่องเงินแล้วรู้สึกอะไรบางอย่าง
รู้สึกถึงอะไร อิสรภาพเหรอ รู้สึกโล่งใจเหรอ
อืม เปล่า
ถ้างั้นอะไรล่ะ
รู้สึกหิวข้าวอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ณ สวนสาธารณะเมืองซัพพอร์ต
เซ็งจัด โดนเจ้าหญิงเม้มเงินอีกแล้ว เฮ้ย
เพราะแกนั่นแหละ แวะกินข้าวแล้วยังเอ้อระเหยดูนั่นดูนี่ จนมารายงานสาย เลยโดนหักเงิน ฉันก็เลยซวยไปด้วยเห็นมะ เออ แล้วแกน่ะ ติดหนี้ฉันสามพันห้าร้อยมอนแล้วนะ คืนด้วย สองคนเงียบๆก่อน มาช่วยกันคิดก่อนดีไหมว่าเราจะตามหาตัวนักปรุงยานั้นได้ที่ไหน
เรื่องนั้นจะไปยากอะไร ก็ถามเจ้าหญิงสิ
เจ้าหญิงไม่ได้บอกแกหรือไง ว่าจะเสด็จไปที่เมืองพิกโพส เห็นพระองค์เขาบอกว่าจะไปบูรณะที่นั่น แล้วก็ค้างที่นั่นสามวันสองคืนน่ะ แล้วก็แจกงานล่วงหน้ามาเป็นตั้งเลย นี่เรื่องงานไม่สำคัญเท่าเรื่องสมบัติหรอกนะ ยังไงฉันก็จะตามหาตัวนักปรุงยาคนนั้นให้ได้เลย
ถ้าพูดขนาดนั้น จะลองหาดูก็ได้นะ
เดี๋ยวฉันจะช่วยด้วยละกัน งั้นแยกย้ายกันไปนะ ฮู้รู้จักนักปรุงยาในเมืองนี้ไหมครับ ไม่อ่ะ ตอนนี้หมูไม่ว่างด้วย กำลังจะแต่งเพลงที่กำลังใช้ในกิจกรรมพีเอฟอยู่ลาลาลา กล้ารู้จักนักปรุงยาเก่งๆในเมืองนี้ไหม
ไม่อะ
แล้วมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
มาตามหาพี่โก้ไม่รู้จ้า
เออ หาจนทั่วเมืองแล้วแต่ไม่เจอ ทีนี้เอาไงต่อล่ะ
แถมหนูโดนผีหลอกมาด้วย
อืม ฉันไม่ยอมถอดใจง่ายๆหรอก
เหมือนว่าจะมีคนต้องการตัวผมงั้นสินะ
กรี๊ด ผีหลอกอ้อย
กดติดตามชมตอนต่อไปด้วยเนอะ